เก่งมากเลยลูกครับ เต้ครับ เออ ยกคอขึ้นหลบเออ ยกหัวขึ้น เออดึบดึบดึบ เออดึบดึบดึบ เออดึบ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  เออดึบดึบ ครับผม เตเต้ครับ เตเต้ครับผม เตเต้ครับผม เตเต้ทำอะไรอยู่ฮะ คุยกับแม่หน่อยชี้ โอ้ยน้ำลายไหล
คิดอาจจะต้องเช่าบ้านนะคะ ก็เนี่ยเขามีงานทำที่ออฟฟิศเยอะเขาอาจจะนอนที่นั่นเลยค่ะ จ้า ไม่ว่างก็ไม่ว่า
อืมอืมอืม อืม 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 อืมตึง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 เออดึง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 เออตึงตึงตึง